เจ๊แมว แรง สิบห้า พฤษภาเจ๊แมว ไปแฉที่สภา
อืม
แฉว่าก่อน ก่อนเลือกระดับประเทศหมายถึงสวเลือกระดับประเทศ
อืม อืม
ก็ไปขอเสียง ไปขอเสียงจากคนภูมิใจไทยนี่แหละที่สภา
อืม อืม
มีอดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งพาไปหาหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่ง
อืม
ก็ก็ก็พูดจาก็ถามไถ่กันเรื่องที่จะขอเสียงสนับสนุนอะไรประมาณนั้น
อืม
จากจุดนั้นจึงเกิดการเชื่อมโยงทางไลน์กับเลขาของใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เกิดการเชื่อมโยงทางโทรศัพท์ไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อำนาจเจริญ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็นึกว่าจบแค่นั้น
อ่า
มาเมื่อวานโอ้โห
มาแบบจัดเต็มเลยมาเปิดชื่อเลยอืม
จะเต็มเลย เปิดชื่อคุณอนุทินเปิดชื่อคุณชัยชนกโอ้โห
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ไหนๆคุณอนุทินโดนสักขนาดนี้ก็ต้องไปกันที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่สำคัญเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุทินครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยพี่คุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
คุณอนุทินผมชื่อ
โหนี่เกรงใจมากๆนะ
โอเคโอเค
เพราะว่าคุณแมวสาวโทรมาโทรมาเอง
โอเค โอเคกราบขอบพระคุณมากครับคุณอนุทิน
ขอบคุณนะคะ
ผมเชื่อว่าเมื่อคืนคุณอนุทินคงย้อนกลับไปฟังเทปคำให้สัมภาษณ์ของเจ๊แมวหลายรอบ
อืม
เอ่อฟังแล้วรู้สึกอย่างไรหนักใจไหมหรือเกิดอยู่ในอารมณ์ไหนหลังจากที่ฟังเทปกันหลายๆเที่ยวเนี่ย
เรียนจริงๆว่าไม่ได้ฟังเลยครับพี่ดนัย
อ่ะ
ไม่ฟังเลย
ต้องบอกพี่ดนัยก่อนพี่ดนัยต้องต้องต้องหยุดมโนก่อนมันเราถึงคุยกันได้
อ่ะ
อ่ะโอเคไม่ได้ฟังเทปเหรอ
อ่ะ อ่ะไม่ฟังก็ไม่ฟัง
ครับ ไม่มีฮะ
ไม่ฟัง
ผมว่า
เหรอฮะ
วันนี้ที่ผมที่ผม
ค่ะ
เอ่อคิดคือหนึ่งด้วยเกรงใจพี่ดนัยนะแล้วก็
ครับครับ
คุณคุณรัฐอ่ะทีนี้
ครับครับ
เราหูสามสี่วันนี้ผมนั่งฟังว่าโอ้ทั้งไม่ใช่พี่ดนัยคนเดียวนะครับแต่ว่า
ฮะ
หลายช่องก็รู้สึกจะจัดพรรคผมเริ่มเอาเริ่มเริ่มเอาพรรคผมเข้ามายุ่งละ
อืม
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทย
อืมอืม
อืม
อืมอืม
นะครับแล้วก็บุคคลที่อยู่ในพรรคซึ่งโอเคก่อนหน้านี้ถ้าเราเราใช้สีน้ำเงินอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะผมผมก็ถือว่าก็ยัง ห่างตัวแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเป็นรูปธรรมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่พอ เมื่อวานมันก็มีมีมีชื่อพรรคมีอะไรพวกนี้มาแล้วก็ อย่างเขาว่าตัวประกันอย่างเงี้ยผมไม่ได้เป็นตัวประกันใคร
ครับ ครับครับ
ผมก็ยังยืนยันว่า พรรคภูมิใจไทยไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวแล้วก็ต้องฝากพี่ดนัยให้ช่วย
ครับ ครับ ครับ
อ่านไอ้แถลงการ ของพรรคที่ผมลงนามเมื่อวันที่สามสิบเมษายนน่ะให้ ท่านผู้ชมได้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 รับทราบด้วยหลายๆครั้งมันจะได้เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของเราครับผม
ครับ ครับ ครับเข้าใจเข้าใจเป็นแถลงการ ถึงจุดยืนของภูมิใจไทยไม่เกี่ยวข้องกับการ เลือกสวแล้วก็ประกาศให้องคาพยพของพรรคอย่าไปยุ่งกับการเลือกสวผมเข้าใจผมอ่านหลายเที่ยวแล้วล่ะแต่คราวนี้ที่มันเป็นประเด็นระเบิดก็คือเมื่อวานเจ๊แมวไปยื่นร้องกกตให้ยุบพรรคภูมิใจไทยโดยกล่าวหาว่าคุณชัยชนกคุณอนุทินไปเกี่ยวข้องกับการฮั้วเลือกสว
ผม ครับก็ก็คือก็รอรับหมายศาล วันนี้วันพรุ่งนี้ นะครับ เพราะเราก็ต้องฟ้องกลับ เพราะว่าที่ที่แกพูดมันมันเรื่องไม่จริง
อืมค่ะ
ไม่จริง
เรื่องไม่จริงค่ะ
อืม
นอกจากนอกจากว่าเรื่องไม่จริงแล้วคือเรื่องโกหกด้วยผมก็นึกไม่ถึงว่าทำไมทำไม
โอเค
ต้องต้องมาพูดกันเรื่องเรื่องถึงขนาดนี้แต่ก็ ก็รับทราบหมดนะครับบางทีเราก็มีพรรคพวกอะไรหลายๆคนทุกคนก็บอกว่า เนี่ยมีการติดต่อกันมาล็อบบี้กันมาขอให้ เจจากการเป็นพยานขอให้ซัด ตัวพรรคเยอะๆซัดซัด กรรมการบริหารพรรคเยอะๆแต่พวกเขาก็เล่าๆกันให้ฟังผมก็บอก ก็ บางทีซัดพูดกันจะบอกเฮ้ยถ้าเราเราไม่ได้ทำเนี่ยแล้วมันจะซัดยังไง ทุกคนก็บอกว่า ไอ้พยานแบบนี้มันฟังไม่ได้หรอกครับ
ครับ
พี่ดนัย
ค่ะ
ครับ
นะครับมันมันต้องมีต้องมีอะไรที่มัน
ครับ ครับ
เป็นหลักฐานเป็นอะไรต่างๆเพราะผมถึงบอกว่า จริงๆวันนี้เนี่ย ถ้าให้ผมไป เถียงกับเขาเป็นคำต่อคำคำต่อคำ
ครับ ครับ
นะครับมันมันมันก็เหมือนกับเราเรา เราลดตัวไปนั่งเถียงกันเป็น
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าขายของในตลาดที่มันมันไม่ได้ก็
ครับ
วันนี้สิ่งที่เขาพูดมาแล้วจะอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาจะฟ้องด้วยทั้งที่เขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยหรือว่าตัวพวกผมเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็เราก็รอดูคำฟ้องเขาเดี๋ยวพอรอดูคำฟ้องเขาพี่นายโทรหาผมอีกทีดีกว่า
โอเคได้ได้ได้
อืม
เอาว่ากันเป็นเป็นเป็นข้อๆไปเลย
อ่ะทีนี้ทีนี้ โอเคโอเคอ่ะคุณอนุทิน
อืม
เจ๊แมวเนี่ยก็เป็นอดีตผู้สมัครสสของภูมิใจไทยก็เป็นอดีตลูกพรรคของภูมิใจไทยอดีตลูกพรรคของคุณอนุทินเองแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเคยเหรอ
เคยเป็นไหมอืม
เคยเป็นอดีตผู้สมัครสสของพรรคภูมิใจไทยฮะ
ผม ฮะผมผมรู้จักท่านเนี่ยตั้งแต่ อยู่สมัยยี่สิบสามสิบปีก่อนท่านอยู่พรรคชาติพัฒนาอันนี้คือคือจุดเดียวที่ผมรู้จักแต่
เข้าใจเข้าใจผมพูดถึงยุคยุคยุคล่าสุดยุคล่าสุด
แต่ว่า ผมจำ ไม่ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่นะครับ
เดิมเนี่ยแกก็เป็นอดีตสสของ
หรือ
ไทยรักไทยเดิมอืม
ไทยรักไทยแต่ต่อมาเขาแกก็ย้ายมาอยู่ทาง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 เพื่อไทยไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับ
ไอ้ทาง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 ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยครับ
มีไหมภูมิใจไทยมีไหม
ไม่ใช่ ย้ายมาทางภูมิใจไทยไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่มีนะฮะพี่ดนัย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีนะครับตอนอันนี้เท่าที่ผมจำได้นะ
เหรอฮะอืม
เท่าที่ผมจำได้ไม่มีแกเพราะที่มหาสารคาม
อืม
เราเรามีท่านอีกท่านอะไรอ่ะ สุชาติโชคชัยวัฒนากร
อืม
นะครับเรามีสสคนหนึ่งนะครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
คือท่านรัตกร
อืม อืมอืม
ศิริรัตยากร
อืมเอางี้ละกันเอางี้ละกันคุณอนุทินคิดว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เจ๊แมวลุกขึ้นมากระซวกพรรคภูมิใจไทยซะไส้ไหลขนาดเนี้ย อะไรเป็น
สิ่งที่ผมเคยเจอ
อะไรเป็นประเด็น
เอ่อคนคนนี้
ฮะ
ค่ะ
ก็คือช่วงปีที่แล้ว ที่เจอที่สภาที่แกพูดเนี่ย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าผมเมื่อวานคุณคุณดนัยก็ดูคำสัมภาษณ์ผมแล้ว
ฮะ
เวลา เวลา เวลาอย่างผมเนี่ยอยู่ในสภาเนี่ยนะครับ
ฮะ
คน อยู่ด้วยเนี่ยสิบกว่าคนนะครับแล้ววันวันที่เจอเขาเนี่ยคือช่วงก่อน ก่อนเลือกตั้งสวผมก็ยังถามว่าแต่ถามว่ารู้จักไหมผมก็ถามอ้าวพี่มาทำอะไรที่นี่ นะมาอยู่อยู่อยู่ตรงตรงตรงที่โถงหน้าสภาเขาก็บอกว่า
อืม
มารอเจอผม
อืม
เนี่ยพอผมว่าเอามาเรื่องอะไรก็บอกจะมาคุยเรื่องสว
อืม อืม
ผมก็บอก แต่แต่แต่ผมอะพี่นายเคยเจอผมแบบ เออไม่เอาไม่คุยผมไม่ไม่ไม่มีผมก็
อืมอืม
ข้อเหรอ
อืม
เออก็คุยไป
อืม
คุยใครก็ไม่รู้
อืม
ผมก็ไปเลย
อืม
นะครับเพราะว่า
อืม
พูดไปก็ไลฟ์บ่อย
อืม
คุยไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่ไม่ไม่ได้จะทำไม่ได้ตั้งใจ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่มีความ เขาก็ไม่มีความเกี่ยวข้องงั้นผมมั่นใจว่าเขาไม่ใช่ลูกพรรคผมแน่นอน
อืม อืมอืม
อืม
โอ้ยนี่ก็ดีใจนะที่ ถ้าพรรคมันใหญ่ถึงขนาดผมจำลูกพรรคไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็ก็ แต่ว่าไอ้เรื่องของการที่ว่าโอ้มีคนตั้งใจมีระดับรัฐมนตรีช่วยพามาคุยกับ
อืม อืม
กับหัวหน้าพรรค
ครับ
นะฮะ
ครับ
ผมผมก็เงียบมาจนถึงเขาต้องเอ่ยชื่อผมเนี่ย
อืมอืม
ก็คือสวัสดีครับอ๋อเหรอครับอ๋อผม
อืม
ทำไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ไม่เกี่ยวข้องแล้วนั้นตอนนั้นเนี่ย ยังพูดเลยว่าเป็นมททำได้ยังไง
ครับ
นะแล้วก็แล้วก็ พี่โชคดีนะแล้วก็จบไปแค่นั้น
โอเค
อืม
แล้วก็บอกว่ามีเลไปไปหาเลขาผมไปอะไรอันนี้อันนี้ผมผมไม่ไม่ไม่เคยได้รับทราบอะไรเลย
ถ้าฉะนั้น ครับครับเอาเป็นว่าตอนไปเจอกันที่สภาก่อนเลือกระดับประเทศสว
นะครับ
ก็ก็ได้เจอกันจริงๆที่สภานั่นแหละแต่คราวนี้อดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งพาไปพบคุณอนุทินไปไหว้คุณอนุทิน คนคนนั้นคือคุณสงศักดิ์ทองศรีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่มีใครพามาครับเขายืนอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ไม่มีใครพามา ไปเจอ
อ๋อไปเจอ
ยืนอยู่ที่ตรง
กันเอง
กันเอง
ตรงที่เซ็นชื่อ
อืม
ตรงมันมีเคาน์เตอร์เซ็นชื่ออยู่หน้าสภาแล้วก็ไม่ได้เจอกันสองต่อสองหรือว่าเฉพาะคุณอะไรโทรมา ในสภาคุณนายเวลาแบบอย่างผมเป็นหัวหน้ามาเนี่ยพวก พวกลูกพรรคเนี่ยเขาเหมือนกับเขาก็จะมามา เอ่ออยู่ด้วย
อืม
เป็นสิบสิบคน
อืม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 
เพราะทุกคนก็เห็นหมด
ครับ
แล้วก็เราก็ ส่ายหัวกันบอกอุ้ย แบบตั้งใจเป็น ท่านคงอยากตั้งใจเป็นมากถึงมาหาเสียงในสภาเลย
ครับ ครับครับ
แต่ว่าก็ไม่มีใครไม่ไม่มีใครที่ที่ที่ ที่ไปให้ความหวังหรือว่าไป
ครับ
อะไรเลยโดยเฉพาะอย่างตัวผม
ครับ ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็ อย่างที่ผมพูดคือผมผมผมเอาตัวเองออกแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่มีอะไร ที่
อืม
ที่ขัดแย้งกับเขาผมก็
อืมอืม
รักษามารยาทก็คือ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนั้นไปอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แบบไปแสดงท่าที
อืมอืม อืมครับ
รังเกียจเดียดฉันหรือว่าอะไร
ครับครับ
แต่ถ้าอย่างมาเจอวันนี้อย่างเงี้ยก็วิ่งหนีเลย
โอ้ <chuckles>
ใครวิ่งหนีใครฮะคุณอนุทินวิ่งหนีหรือว่าเจ๊แมววิ่งหนี
ผมวิ่งหนีครับผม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 วิ่งหนีครับ
อ่า อ่า
ด้วยความเคารพคุณอนุทินครับ ก่อนโหวตระดับประเทศเลือกสวยืนยันนะครับว่าไม่มีอดีตรัฐมนตรีช่วยภูมิใจไทยพาไปไหว้คุณอนุทิน คุณอนุทินไม่ได้บอกให้เจ๊แมวไปแลกไลน์กับเลขาและไม่ได้บอกให้เจ๊แมวเนี่ยโทรไปหาสุขสมรวยที่อำนาจเจริญ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะ
อ่า
ไม่ได้บอกให้โทรไปหาสุขสมรวยนะ
เจอเจอที่รัฐสภาก็ไม่มีใครพามานะครับ เพราะท่านอยู่ของท่านตรงนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
ตรงจุดนั้น
บังเอิญเจอ
อ่าอ่าอ่า
อยู่แล้ว
กันเออเหมือน
อ่าอ่า
นะครับ
บังเอิญเยินเจอเจอกันอืม
เหมือนเอาเอาเหมือนเหมือนเดินชนหรือเดินเจอกันสวัสดีครับทักทายพอ
เออเดินเจอกัน
ครับ
เริ่มจะ
ครับ
บอกประเด็นเดี๋ยวต้องมีการบอกประเด็นมาผมก็อ๋อแล้วครับผมคงยุ่งเกี่ยวไม่ได้เพราะพรรคไม่ได้
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ส่งหรือไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็แล้วก็ไป
ครับ ครับครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆ
อืม
คุณดนัยนึกสภาพดูผมจะไปพูดถึงขนาดแบบโอ้ไปติดต่อคนนู้นคนนี้
อีก ครับ
เต็มที่คือโยนถ้าถ้าเกรงใจเต็มที่คือโยนโยนไปแล้วก็ แล้วก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำอยู่แล้วไปติดต่อใครมันก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ก็ตรงนี้แหละ
แต่ว่าผมว่าวันนี้เนี่ยมันมาพูดเรื่องนี้ไปมันก็
ฮะ
มันก็เท่านั้นเพราะมันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่ออยู่แล้วกลุ่มคน
ฮะ ฮะ
อืม
กลุ่มหนึ่งที่ไม่เชื่อแต่ถ้าคุณดนัยจำได้
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
ปีที่แล้วคุณดนัยก็โทรมาสัมภาษณ์ผมทีหนึ่ง
ฮะ ฮะ
แล้วผมยังยืนยันจนถึงวินาทีนี้คุณดนัยยังหัวเราะก้ากๆอยู่ผมว่า
ฮะฮะฮะ
พี่นายครับ
ฮะ ครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยเขาเลือกกันยังไงมันทำไมวิธีการมันวุ่นวายระดับอำเภอระดับประเทศเลือกไขว้
อืม
ครับ
คนนี้มาเลือกณวันนี้ความเข้าใจผมต่อการเลือกสวก็ยังเป็นเหมือนปีที่แล้วที่พูดทีแล้ว
ครับ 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 ครับครับ
พี่นายก็หัวเราะ
ครับ
ก็ส่ายหัวใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ไปสนใจจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้เรื่อง
โอเคเดี๋ยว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 ยิ่งฟังก็ยิ่งงงยิ่งฟังก็ยิ่งมีคำถามเยอะคำถามก็คือแล้วมีเหตุอะไรที่ทำให้เจ๊แมวต้องเล่นคุณอนุทินถึงขนาดนี้
ครับผม
กำลังกล่าวหากลับว่าคุณเจ๊แมวเนี่ยสร้างเรื่องทั้งหมดคำถามก็คืออะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เจ๊แมวเล่นกันถึงขนาดนี้นึกออก
อันนี้ต้องถามท่านแล้ว ต้องถาม
อืม
ไหมฮะ
ท่านแล้ว
<chuckles>
อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องมาจนถึงทุกวันนี้ต้องถามคนที่ทำให้มันเกิดหมดไม่ใช่เฉพาะเจ๊แมวคนเดียว
อืม
อืม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพรรคภูมิใจไทย
และเกี่ยวกับ
เกี่ยวอะไรกับพวกผม
และเกี่ยวกับเพื่อไทยด้วยไหม
ผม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 ต้องต้องถามว่า องค์กรไหนก็ตามบุคคลไหนก็ตามใครก็ตามที่มันทำให้มันถึงจุดทุกวันนี้เนี่ยจนทุกวันนี้มันก็ทำงานก็ไม่ค่อยสนุกหรอกครับ
อืมอืมอืมถ้าไม่ค่อยสนุก
คุณดนัยใช่ไหมอ่า อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกเอ้ย
ฮะ
จะเอาอะไรกันนักหนา
เออเออ
ใช่ไหมก็มันคนละองค์กรกัน
โอเค โอเค
ใช่ไหมครับผมผมผมเคยดื้อไหม ผมเคยไม่ให้ความร่วมมือไหม
อืม อืม
ที่บอกว่าภูมิใจขวางภูมิใจขวางเนี่ยผมขวางเรื่องอะไรผม
อืม อืม
ไอ้เรื่องขวางตรงๆขวางกาๆก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหแต่ละเรื่องประชามติอย่างนู้นอย่างนี้อะไรแต่แต่ผมผมไม่แต่ว่าเรื่องอื่นนี่เราก็เฮ้ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องไปศึกษาแล้วก็ไปดูไปทำอะไร
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ ผมไม่เคยแบบไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับใคร
ครับ
ผมเป็นคนที่ รับอะไรมาสปิริตของการร่วมรัฐบาลที่ผมคิดแล้วคิดอีก
ครับ ครับ
ต่อให้มันไม่ได้ผมก็ต้องไปหาวิธีทางทำให้มันได้นอกจากโอ้โหไม่ไหวแล้วจริงๆก็จะบอกเขาตั้งแต่ร่วม
ครับ ครับ
ไม่ไม่มีภูมิใจไทย
รัฐบาลมายังไม่เคยมีสักเรื่องเลย
ครับ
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 อืม
ครับโอเคเอิ่มเอิ่มคุณอนุทินเมื่อสักครู่คุณอนุทินบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ทำงานชักจะไม่ค่อยสนุกแล้ว
อืม
ถ้าไม่ค่อยสนุกแล้วถอยออกมาเป็นฝ่ายค้านเลยดีไหม
<laughs>
ไม่ดีครับ
อืม
ผมยังไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับใครโดยเฉพาะกับท่านนายกรัฐมนตรีที่ผมยังทำงาน เอ่อ ให้ความร่วมมือกับท่านแต่คำว่าไม่สนุกคือบรรยากาศไม่สนุกไม่ได้ทำงานไม่ได้
อ๋อบรรยากาศการเมืองไม่สนุก
อ๋อบรรยากาศไม่สนุกไม่ได้แปลว่าทำงาน
ใช่
ไม่
กับ
ไหมมันถามว่า
สนุกอืม
กับรัฐบาลแล้วไม่สนุก
ยกมือไหว้กัน
อืม
เอ่อสบตากันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อืม
มีอะไรในใจไหมคาใจไหม
อืมอืมอืม
เออใช่ไหมมันมันมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นมากกว่า
อืมอืม ครับ ครับครับ
แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
หรือไม่เกี่ยวข้องกับกับตัว
ค่ะ
เอ่อผมตัวผู้บริหารพรรค
ครับ
ชัยชนกชิดชอบช่วงนั้นป่วยฮะแล้วเกี่ยวอะไรครับ
อืม อืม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 
มามาพูดถึงเขาได้ยังไงครับ
อืม ครับ
ช่วงนั้นเขาเข้าเขาเขา ไม่สบายฮะ
อืม
ช่วง
อืม
อืม
ช่วงที่ ปีที่แล้วกลางปีนี้
อืม อืม อืม
ฮะ
ครับครับเอ่อด้วยความเคารพตั้งข้อสังเกตนะเมื่อวานเอ่อเจ๊แมวตั้งใจเอ่ยชื่อชัยชนกเต็มๆแล้วก็บอกด้วยว่ามีเส้นเงินที่โยงถึงการ
ครับ
ไอ้ฮั้วเลือกสวอะไรประมาณนั้น เอ่อการเอ่ยชื่อชัยชนกเต็มๆเนี่ยหมายถึงประกาศ
ครับ
ชนกับเนวินตรงๆอะพูดกันตรงๆอะนะฮะ
คุณคุณคุณดนัย
นึกถึงเหตุนึกถึงปัจจัยออกไหมฮะ
คุณคุณดนัยทราบทราบทราบจำนวนเส้นเส้นเงินด้วยใช่ไหมเขาเขาพูดถึงด้วยใช่ไหม
เขาไม่ได้พูดถึงตัวเลข
อืม
เขาไม่ได้พูดถึงตัวเลขฮะ
ผมว่ามีที่ตัวเลขนะลองลองเช็คดู
อ๋อเหรอฮะโอเคอาจจะห้า
อืม
แล้วมันพิสูจน์
ร้อยล้านอะไรอย่างนี้เหรอ
อ่ามีข่าวก่อนหน้ามีข่าวก่อนหน้าด้วย
ง่ายมากแล้ว แล้วมัน
อาจจะห้าร้อยล้านเหรอ
อืม
ก็พิสูจน์ง่ายมาก
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ยังไงคะอืม
คุณดนัยพูดพูด <laughs> อันนี้ไม่รู้ใครพูดออกมานะแต่
อ่า
ฮะ
ว่า มันพิสูจน์ง่าย ถ้าชัยชนกเกี่ยวข้อง
อืม
ก็ไปดูสมบัติที่ชัยชนกเขาต้องแจ้งกับปปชว่าเขาเป็นเป็นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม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 
มันง่ายนิดเดียวครับ ไปดูตรงนั้น
ก็เชื่อว่าไม่จริง
ว่าว่ามันเกี่ยวข้องหรือเปล่า
โอเค
ผมไม่เชื่อว่า
ฮะ
ผมไม่เชื่อว่าชัยชนกมีเงินขนาดนั้น
อืมอืมแต่พ่อมีแน่ๆแต่ลูกอะไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีขนาดนั้นหรือไม่
มันไม่เคยไปไปตรวจสอบแต่แต่เราเราเรามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไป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 ให้ความสำคัญแต่เวลาคนโยนเข้ามาแบบนั้น เราก็ต้องดูก่อนว่าชัยชนกที่ชอบเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องอะไร
อืม
โอ้โห เลขาธิการพรรคก็โดน หัวหน้าพรรคก็โดน
ก็นี่ไง
พรรคผมมีหน้าที่ทำสสไม่ไม่ไม่ได้มีหน้าที่ทำส
ก็นี่ไง ก็นี่ไงจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่มาของเรื่องที่มันบานปลายถึงขนาดนี้ได้อย่างไร
ไม่ดีกว่าเหรอคุณดนัย
ครับ
ค่ะ
อืม
มันไม่มันไม่มีมันไม่เหลืออยู่แค่เจ็ดสิบหกสิบเก้านี่หรอก
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะผมผมก็ต้องขอขอขอความเราก็รู้จักกันมาตั้งเป็นสิบปีคุณใดก็รู้สไตล์ผม
ใช่ไหม
อืม
บางทีผมพูดมากไปด้วยซ้ำ
อืม
นะมีอะไรผมก็บอก
อืมโอเค โอเค
ใช่ไหมฮะ
โอเค
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งกันนะครับเอ่อเจ๊แมวบอกว่าคุณอนุทินเรียกสวไปเขียนใบออกล่วงหน้าที่โรงแรมพูแมน
อืม
ถ้าผมทำอย่างนั้นได้ก็ต้องเป็นผู้ทรงอิทธิพล
ก็มีอิทธิพลจริงๆอ่ะ
เออ นั่นสิ
มีจริง ๆ ใครบอกว่าบทหนึ่งไม่มี
ทำได้ไหม
อืม
คุณดนัยมามาบอกว่าเออสมมุตินะเอาเอาเจ็บเปลี่ยนเป็นตัวตัวผมนะ
ค่ะ
อืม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 
วันนี้จะให้อนุทินมาเป็นรัฐมนตรีนะ
อืม
แต่เขียนใบลาออกล่วงหน้าไว้เลยนะ
อืม
คำตอบผมก็คือจะให้ผมเป็นให้ผมเป็นให้ผมออกให้ผมออกไม่ต้องมาบอกให้ผมเขียนใบลาออก
อืม
อ๋อ
อืมอืม
นะแต่ผมไม่ผิดผมก็ไม่ออก
อืมอืมอืม
ก็ต้องปลดผมปลดผมก็รอผมไปฟ้อง
อืมอืมอืม
มันมันทำได้แค่นี้นะครับ
อืม
มนุษย์เราทุกวันนี้
กำลังบอกว่าไม่จริง อืมอืมอืม
ผมผมผมไปบอกพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์
อืม
เขียนใบลาออก
อืม
เป็นไปได้ไหมครับ
อืม
อืม
อ่ะ ไม่จริงทั้งหมดนี้ถูกไหมคะ
อ่ะ ทั้งหมดไม่จริง
คนที่เอาคนที่ที่ที่คนที่ผมสนิทด้วยรู้จักด้วย
ครับ
แล้วผมจะไปไปบอกได้ยังไงครับ แล้ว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 ทำไปเพื่ออะไรครับ
ครับ สุดท้ายนึกออกไหมครับว่าเจ๊แมวเล่นถึงขนาดนี้จะยุบพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอะไรเอ่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้แกเล่นถึงขนาดนี้
คือไอ้การที่จะไปทั้งยุบพรรคภูมิใจไทยทั้งตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเนี่ยมาถึงขนาดนี้เนี่ย
อืม
คนอย่างคุณกุสุมามาตีคนเดียวคิดได้เหรอ
แสดงว่ามีมากกว่าเจ๊แมว
แปล มี
ก็พี่ดนัยช่วยผมกับคุณหมอรัตน์ช่วยผมคิดหน่อย
เออแสดงว่ามีมี behind the scene
เชื่อว่าเชื่อว่าข้างหลังเจ๊แมวมีอีกหลายคนเหรอครับ
ก็ อย่างที่ผมบอก มันหาเหตุผลที่ เขาจะมา มุ่งร้ายต่อ พรรคภูมิใจไทยหรือพวกผมมันไม่มีเขาไม่ต้องถือว่าเป็นคนรู้จักไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ฝูงไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนที่เราจะต้องห่วงหาอาทร
อืม
มันไม่มีอะไรเหมือน
อืม
เอาถามผมยังสนิทกับคุณดนัยคุณอมรรัตน์มากกว่า
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ตรงๆฟันธงตรงประเด็น เชื่อว่าใครอยู่ข้างหลังเจ๊แมว
อืม หรือคิดว่าใครมองว่าใครอืม
คุณดนัยคิด คุณดนัยคิดออกมา แล้วก็เดี๋ยว ถึงเวลา เราก็มานั่งคุยกัน
อ๋อ
มันพูดคำนี้ไม่ได้อยู่แล้วถ้าคุณดนัย
หมายความว่าในใจของคุณอนุทิน
ทุกทุกคนมันก็รู้อยู่หมดแหละ
ทุกคนรู้รู้
นะครับแต่ว่า
รู้ว่ามี
ว่ารู้ว่า
มัน
ใคร
แต่ว่า
รู้ว่า
แต่ว่า เออใจผมอาจจะไม่กล้าเท่าคุณกุสุมาวตีเพราะผมผมเอาให้ตายผมไม่กล้าเอ่ยชื่อไม่กล้าบอก
อืม
ไม่กล้ากล่าวหา
อืม
ทุกอย่างมันต้องมีกฎหมายทุก
อืม
อืม
อย่างมันต้องมีมีข้อเท็จจริงมีหลักฐานแล้วก็มาว่ากัน
อืม อืม อืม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 โอ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เค โอเคคำถามสุดท้ายครับ จะจะ action ต่อไปอย่างไรครับ จะใช้วิธีฟ้องหรือใช้วิธีแจ้งความ
ก็ในส่วนของ ในส่วนของพรรคภูมิใจไทย ก็ก็กฎหมายทำ กฎหมายมันไปยังไงได้ก็ต้องทำอย่างน้อยมันก็มีเรื่องละเมิดใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
มันมีเรื่อง เอ่อแจ้งความเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเพราะ
อืม
อืม
ว่าการไปไปที่แถลงหรือไปที่กกตมันมันมันก็นั่นอย่างก็ไม่ใช่คุณสุมาตีคนเดียวคนเดียวก็มีคนที่ที่ชื่ออะไรที่เป็นทนายยื่นฟ้องยุบพรรคภูมิใจไทย
ครับ ณัฐ ณัฐพรโต
หา
ณัฐพรโต
ประยูร
ว่าเป็น
ประยูร
หา
อืม
รวมถึงณัฐพรโตประยูรด้วยอ่า
ว่าเป็นอะไรเป็น เป็นภัยต่อความมั่นคงอะไรเราก็ต้องดำเนินการอยู่แล้วเพราะเราอยู่เฉยก็ไม่ได้เหมือนกันถ้าอยู่เฉยก็
อืม
ต้องยอมรับถูกไหม
โอเค
อ่ะ
ได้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 
รับทราบกันตามนี้จะดำเนินการตามกฎหมายนะ
ครับ
อืมอืมอืม
คะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณอนุทิน
ค่ะ
ครับครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
ครับขอบพระคุณครับครับ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะอ่ะ
เอ่อพักสักครู่ในช่วงหน้าไม่พลาดละ
อ่ะ
เราจะกลับไปที่เจ๊แมวอีกที
อ่ะ
ขอหลักฐานมีหลักฐานอะไร
อ่ะ
สักครู่เดียว
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกับเจ๊แมวนะคะพักสักครู่ก่อนค่ะ